ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคนะคะเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วัด ทุ่งฝนเนาะค่ะกับพอดีมาพอก็พ่อแต้มนะคะพ่อแต้ม พ่อแต้มสูตรหวยคำนวณสูตรหวยแม่นเนาะค่ะเนาะ กะ เลขวิ่งนะคะสำหรับสายวิ่งสายแลนนี่ของพ่อแต้มนี่บ่เคยพลาดเลยเนาะค่ะเนาะ กะ มื้อนี้แอดก็เลยมาตามแนวทางขอแนวทางจากพ่อแต้มนะคะเพื่อฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะกะเขาไป ถามสอบถามพ่อแต้มค่ะว่ามื้อนี้มีแนวทางตัวดีตัวเด็ดตัวใดนะคะฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะก็เขาไปตามแนวทางกับพ่อแต้มพร้อมๆกันเลยค่ะแต่ก่อนจะเข้าไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องเนาะค่ะเนาะหรือแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพร้อมกับเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆใหม่ๆเด็ดๆนะคะฝากพี่น้องตอนฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะก็เข้าไปต่อตามแนวทางนะคะสอบถามแนวทางกับพ่อแต้มพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ พา เอฟ ซีมาตามแนวทางของพ่อแต้มเนาะคะเนาะ
เพราะว่าหนูก็ต้องไปเอานำเพิ่นมาแหม จั่งสิว่านะ
บ่ค่อยชัดปานใดมืด ก็บ่เป็นหยัง
มืดบ่ ปิดตั้ง
พี่จะฟ้องมันนั่งอยู่ข้างพ่อ
โอ้ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวส่งที่อยู่มาให้หนูเลยซั้นนะ
มาตั้งมา
ตั้งเนี่ยมันกันนั่นแหละ
ส่งส่ง เออ
ไว้นี่แหละ
ส่งชื่อที่อยู่มาให้หนูเลยเดี๋ยวหนูสิส่งให้ จ้ะ
นั่นอยู่
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวให้พ่อเราเขียน
เขาทุกงวดบ่พอเลขหรือว่าจะไงคะ
มันก็มีผิดมีถูกเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะแต่ว่าเลขวิ่งก็
มีผิด
บ่พลาด
เลขวิ่งบ่พลาดคือเขาทุกงวดคือเลขวิ่งค่ะแต่ว่าจับคู่เข้ากับมีผิดพลาดแน่เนาะพอเนาะ
แม่นครับ แม่น อืม ครับผม
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพอเลขก็มีเขามีหลุด
แม่นครับ
พี่น้องก็รอพ่อเพิ่นเฮ็ดแนวทางให้เบิ่งนะคะเนาะพ่อเพิ่นสิบอกให้ฟังนะคะ
เฮ็ดสดๆเลย
เลขวิ่งนี่วิ่งบนล่างบ่พ่อ
วิ่งบนครับวิ่งบน
วิ่งบน
ล่างต่างหากครับ
เด่นตัวใดบัดนี้พ่อ
โอ้เขาเด่นหก
อ๋อเด่นหก
บ่จะมีขีดบ่ได้ยิน ล่าง แปด เก้า สามกับสี่
พี่น้องก็เป็นแนวทางนะคะ ของพ่อเพิ่นนะคะ เนาะเลขวิ่งนะคะ ซ้ายวิ่งซ้ายแล่นนะคะ บนนะคะ เนาะบนเด่นหกนะคะ วิ่งล่างได้พอวิ่งตัวใดนี่พอ
แปดกับเก้าครับ อันนี้หลักสิบหลักหน่วยครับ
อันนั้นก็พอพอ
แปดกับเก้าคือหลักสิบ
แปดเก้าหลักสิบ
ครับผม
ค่ะ
สามกับสี่หลักหน่วย
สามสี่หลักหน่วย
ครับจับคู่
แปดสามแปดสี่
ครับ
เก้าสามเก้าสี่อ๋อเลขวิ่งนี่ถ้าวิ่งล่างนี่เป็นตัวใดพอวิ่งล่าง
เนี่ยครับ ยิงล่างพ่อมักแปดครับ
วิ่งล่างมากแปดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นแปด
วิ่งล่างแปด
ครับ
เน้นแปดเนาะบนนี่ให้ให้ซี่คู่ไหมเนาะพ่อ
แม่นครับ
อืมแต่ตก
ฟันธงหกสามหกตัวเดียว
โอ้ฟันธงสามหกเม็ดเดียว
ครับ
มั่นใจอยู่เนาะพ่องวดนี้
ก็ค่อนข้างจะมั่นใจอยู่ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ที่มักกระจัดขัดกระพานนะครับ เด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
มีไผหูจักคน
แม่นค่ะพ่อ
ครับ
ถ้ามาเข้าค่ะไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ
อ่า ครับคันบอกตั้งแต่ย้อนหลังไปก็แม่นอยู่แต่ว่าไปทางหน้าเฮาก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ
คือ อืมค่ะ
อืม
คือใครย้อนหลังไปนี่คือเขาดีทุกที่ว่าเลขวิ่งนี่เขาทุกงวด
ครับผม
เลขเลขจับคู่นี่ก็คือ
ของก็พลาดงวดเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้แสดงว่าเดินเดินยาวมาหลายงวดอยู่ตัวพอ
ครับ สิบกว่างวดครับ
โอ้
มาพลาดงวดเมื่อกี้นี่ครับแต่ก็จับให้ลักถืออยู่
สิบกว่างวด สิบกว่า อืม
ลักสาม
ค่ะ
ครับ
จับเลขหลักถืออยู่แต่เลขประกบบ่เขาแม่นบ่งวดเกี่ยว
ครับ เข้า
เข้า
เข้า เพียงแต่ว่างวดงวดมหันมันเฮ็ดได้
แต่
สูตรเลขล่างมันเฮ็ดได้ศูนย์
อืม
ศูนย์แล้วก็เพิ่มบวกเพิ่มสามแต้ม
ค่ะ
มันได้ศูนย์กับสาม
ค่ะ
มันเลยมานำกันเลขล่างนั่นนะ
อ๋อมันมานำกัน
มันมานำกันเลยก็เลยบ่จับคู่เสียกัน
โอ้บ่ได้แทนเข้าตรงๆปกติมันสิบ่ไปนำกันแม่นบ่พอก็เลย
แม่นครับ แม่นปกติมันสิบ่ไปนำกัน
โอ้ บัดนี้มันแล่นนำกันก็เลยบ่ได้จับคู่
แม่นครับ
อืมค่ะก็ถือว่าพลาดไปงวดเดียวพลาดเพราะว่าเราบ่จับคู่ซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นครับ
ค่ะที่จริงถ้าเราจับคู่มันก็สิเข้าเนาะค่ะ
ครับ
เลขเลขล่างนี่พ่อถ้าเด่นเน้นนี่พ่อที่เน้นเป็นตัวไหนนี่พ่อ
แปดสามกับแปดสี่ครับ
อ๋อแปดสามแปดสี่
ครับ
อันนี้เป็นให้ให้เป็นตัวร่องเหรอพ่อ
เอาสองตัว แม่นครับตัวร่องไว้
อ๋อตัวร่อง
อืมอันนี้เอาเอารถ
แปดสี่ค่ะ
สไลด์สามบังเนาะครับเนาะ
ผมแห้งบ่ถือ
เอาบ่ถือบ่
ผมเชื่อแต่เลขทูปนะอันตรงสไลด์หัน
เดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สไลด์สามบังบ่เอาเนาะ
แม่สวัสดีครับ
แต่บริเขียนชื่อเลย
ค่ะว่าเป็นหยังพอ
ครับ
กะตีใส่อยู่ว่าเขาเจ้าอั่นว่า
เรียกหน้าที่แล้ว
พอว่า ว่าเขียนหวดเนาะ ค่ะ
อืม
อืม
หาที่พ่อเราหอดสิบอยู่บัด
ลืม
หอดแล้วเนาะ
ก็ไอ้พ่อก็
ฮะ
ใช่บ่
คำนวณมาอัน
พ่อสิคำนวณสูตรหยังอีก
เขา ทุกงวดแม่นบ่คะ
จะเขียนวันที่
แม่นครับ
โอ้
ผมจะเขียนวันที่
อืม
โอ้อะ
เขียนข้างๆเลยเนาะ
พอเริ่มเขียน
งวดที่แล้วก็ถูกแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เลขเลขวิ่งมันถืออยู่ครับแต่ว่าจับคู่ว่าเขา
อ๋อเลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดจักงวดแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นครับ
อ๋อ
เลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์
เลขวิ่งบ่เคยพลาดเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะผู้ใด เอฟ ซี ที่มัก แล่นมักนั่นเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ติดตาม ของ
เลขวิ่งบนล่าง
พ่อแต้มเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง
เอาผมเด่นให้เลือด เลขวิ่งเงินล้าน
เลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะพ่อ
ครับ
โอ้พี่น้องได้เลขวิ่งเงินล้านนำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โหปไหนเลขวิ่งเงินล้าน
เลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะพ่อ
บนล่างนะคะ
สองกับสาม
แม่นครับ อันนี้สามสิบงวดแล้วยังบ่ผ่าน
อืม
ค่ะสามสิบงวดบ่พลาด
อ๋อสามสิบงวด
ครับ
ค่ะโอเค
โอ้เลขวิ่งเงิน
อืม
โอ้พี่น้อง
ล้านพี่น้องสามสิบงวดไม่พลาดเด้อค่ะพี่น้องสำหรับเลขวิ่งนะคะเงินล้าน
พักวะ ครับมันเป็นเป็นบนเป็นล่าง
อ๋อเป็นบนเป็นล่าง
ค่ะ
ครับ
มาหนึ่งตัวหรือมาสองพอ
มาหนึ่ง หนึ่งถึงสองตัว
อ๋อคือว่า
แต่ว่าบ่
มาได้หอดทั้ง
บ่บ่มานำกัน
ไม่มาด้วยกันแต่คือว่า
ครับผมแต่ว่าบางที่
อาจจะขึ้นบนขึ้นล่าง
แม่นครับ
แมนอ๋อค่ะก็ถือว่าสุดยอดนะพอเนาะ
สุดยอดอยู่
เลขวิ่งเงินล้าน
ครับ
ค่ะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเป็นสูตรคำนวณของพ่อแต้มนะคะก็แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะสำหรับเลขวิ่งเงินล้านนะคะพ่อเพิ่นว่านะคะมาได้นะคะ ทั้งบนและล่างนะคะ แต่ไม่มาด้วยกันเด้อพี่น้องตัวหนึ่งสิขึ้นบนขึ้นล่างจังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็ บ่พลาดนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ
ครึ่งวันที่ผ่านมาผมกับฟันธงสาม มาได้ทั้งบนทั้งล่างกับมาอีดี
อ๋อมาในทั้งบนทั้งล่างก็มาอีหลีเนาะ
ครับ ครับแต่วันมาหลักร้อยเนาะสามมันก็
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเลขวิ่งเขาก็ถือว่าถือเขาวิ่งเขาก็ถือว่าถือ
ค่ะ แม่นอยู่พ่อ
นะครับ
อืมก็ถือว่าถือถือว่าเข้าไปเนาะพอเนาะ
แม่นครับถ้าไปจับคู่มันก็บ่ถือ
ค่ะ
เพราะมันไปหลักร้อย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในสไตล์ของผมนี่คันไปหลักร้อยผมถือว่าผิด
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
คำไปหลักร้อยนี่ถือว่าผิด
ครับผม
อืมคือก็ต้องเขามามาได้แค่หลักสิบกับหลักหน่วยแมันบ่คะเลขวิ่งพอ
แม่นครับเลขจับคู่ต้องต้องเป็นจั่งซั้น
อ๋อคันคันมาหลักร้อยนี่คือผิดพอตัดไปว่าผิดไปเลย
บ่หน่วยกับสิบ ผิด แม่นครับ
อ๋อถือว่าเป็น
อืมแต่ว่าเขาสามล่างมันก็ ก็ถือว่าโอเค
โอเค
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเขาเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ค่ะพี่น้องก็เป็นนะคะเลขสูตรคำนวณของพ่อแต้มนะคะ เป็นที่น่าติดตามนะพี่น้องเลขกับว่าหลายคู่นะคะเนาะบนสี่คู่ล่างสี่คู่นะคะ เน้นให้พร้อมพี่น้องก็สำหรับคนงบหน่อยนะคะก็พิจารณาเบิ่งนะคะนาเล่นนารุ่นนาล่องนะคะ เพราะว่าสิบก็งวดนะพี่น้องเพึ่งพลาดในงวดที่ผ่านมาก็คือออกสามศูนย์เพราะว่าพอเพิ่นเลขสามก็เลขศูนย์เป็นเลขหลักมาน้ำกันพี่น้องพอเพิ่นก็เลยบ่จับคู่นะคะเนาะปกติมันจะไม่มาด้วยกันเนาะเพิ่นก็เลยบ่จับคู่นะคะ ก็เลยถือว่าเป็นพลาดไปนะคะเนาะก็สำหรับชุดเลขบนนะคะก็มีหนึ่งนะคะหนึ่งหกนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะสามหกสามเจ็ดนะคะ พอเพิ่นฟันเน้นไปที่สามหกเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็เลขล่างนะคะ มีแปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่นะคะ พอเพิ่นก็เน้นย้ำไปที่แปดสามแปดสี่นะคะเนาะก็พิจารณาเบิ่งค่ะ แต่ว่าระหว่างแปดสามแปดสี่นี่มักตัวใดพอมักตัวใดเป็นพิเศษสองตัวนี้
มาแปดสามครับ
มักแปดสาม
มักแปดสาม
ครับ
วงเลยเนาะพอเนาะ
ครับ
วงเน้นไปเลยเนาะตัวนี้ มักแปดสามพอเพิ่นมักแปดสามแล้วพี่น้องเป็นเลขงามเด้อค่ะพี่น้องแปดสามแปดสามสามแปดค่ะ
อืม
ก็เป็นแนวทางนะคะเนาะพอ
คือ ครับ
ค่ะก็ขอบคุณพอหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปัน
ค่ะขอบคุณ
เอฟซีเพิ่นเด้อค่ะเด้
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่
ครับ
อขอบคุณค่
ะ
ผมสวัสดีครับสวัสดี
ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คิดไหม
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางจากพ่อแต้มเนาะค่ะ สูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะพ่อแต้มเพิ่นก็เน้นเน้นบนให้นะคะ คือสามหกนะคะ ตัวเดียวโดดๆเลขบ่หลายโตค่ะเลขแค่สี่คู่นะคะสำหรับบนล่างเนาะค่ะเนาะเลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะเนาะที่พ่อแต้มเพิ่นเขียนให้ที่หลังสุดนี่นะคะ ก็คือสองกับสามสองกับสามมามานํกันเด้อค่ะเด้อแต่แต่มีผลจะเข้าทั้งสองนะคะบ่บนกับล่างเนาะค่ะอาจจะมาบนหรือว่าล่างเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับที่เน้นแปดสามนะคะ เน้นๆเลยนะคะของล่างเนาะค่ะเนาะก็ลองให้พี่น้องเอาเฮาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะถ้าบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะให้แคปหน้าจอไว้ค่ะ เอาไปพิจารณาให้ดีวิเคราะห์ให้ดีก่อนการลงทุนนะคะหยิบจับฉลากกินแบ่งไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงชัยไว้เนาะค่ะเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือน แนวทางข่าวสารตัวดีตัวเด็ดจากทางช่องนะคะ และที่สำคัญจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องพิมพาโชคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะพอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ